แม้ว่าใครจะไม่มีบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันที่สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อย ปีเชียงใหม่นะครับสำหรับศึกวอลเลย์บอลซีวีลีกสนามสองแต่สามารถที่เดินทางมาซึมซับบรรยากาศได้เพราะว่าข้างนอกเนี่ยเขามีจอโปรเจคเตอร์ที่ถ่ายทอดสดถึงสามจอด้วยกันนะครับลายล้อมไปด้วยอาหารแล้วก็ทางด้านของการขายของที่ระลึกนะครับเสื้อนักกีฬาหรือแม้แต่ mock-up ที่จะทำให้แฟนคลับเนี่ยสำหรับถ่ายรูปกับนักกีฬาแม้ว่าไม่เจอตัวจริงนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราก็อาจได้เจอนักกีฬาตัวจริงนะครับการในการที่จะเดินเข้าเดินออกระหว่างสนามแข่งขันซึ่งบรรยากาศนั้นถือว่าคึกคักเป็นอย่างมากนะครับและก่อนหน้านี้เขาก็มีการเซ็นสัญญาบันทึกตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู นะครับที่สมัยนี้ค่อนข้างจะชอบเซ็นกันว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาจะ ร่วมมือกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเพื่อดึงรายการแข่งขันระดับนานาชาติเข้ามานะครับส่วนหนึ่งเขามองว่าจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมจำนวนนักกีฬาให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะตอนนี้มีเพียงแค่วิภาวีสีทองเท่านั้นนะครับที่เป็นนักกีฬาจากภาคเหนือก็คือจังหวัดเชียงรายที่ติดอยู่ในทีมชาติชุดใหญ่ก็มารอดูนะครับว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกครั้งแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปีหลังจากครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาจัดซีเกมมานะครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะช่วยกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจและก็ด้านของตัวนักกีฬาได้มากขนาดไหนครับ